วันที่อากาศร้อนๆนะครับนะชวนหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆถึงขั้น เยอะเนื่องมาด้วยจากอากาศร้อนนะครับทำให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าไม่สบายตัวนะครับแน่นอนต้องมีอาการ คันๆบางท่านนะผื่นนะครับมันมีอาจจะมีอาการผื่นร้อนร่วมด้วยจุดนะครับบางทีก็เกาจนชนิดว่าเริ่มเป็นสีแดงนะครับแล้วพอเกาไปเรื่อยๆครับด้วยอาการความที่มันคันมันก็เกาเพลินๆนะครับนะก็อาการก็จะเริ่มหนักขึ้นนะครับหนักไปถึงขั้น
พวกแกต้องล้อกันเล่นแน่ๆเลย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกม Yggdrasil นะครับนะก็ต้นคลิปมันออกจะแบบ คือเอาง่ายทำมาเพื่อยืดเวลาแค่นั้นแหละครับจริงๆมันไม่มีอะไรคลิปมันสั้นนะก็วันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่นั่นก็คือ ตัว Valkyrie ใหม่นั่นเองนะครับนะ ก็เลยมาทำคลิปนั่นเองนะครับว่าตัวที่มาก็คือ แพทริเซียเวอร์ชันซัมเมอร์นี่ครับหรือว่าเรียกว่าเวอร์ชันชุดว่ายน้ำก็ได้นะครับนะก็วันนี้แน่นอนครับเป็นคลิปเปิด gacha แบบ 100% นะครับนะก็ ผมมีเพชรประมาณ 20,000 นะครับแล้วก็มีตู้แพทริเซียนะครับแพทริเชียสิ ราคาประมาณโลละอะไร10 โล 1,500 นะครับนะ ก็เรียกว่าสวยๆงามๆแล้วก็มีตู้ นายุตะจะเรียกว่าตู้นาตะก็ไม่ใช่ครับรวมมิตรมากกว่ารวมมิตรตัวที่คุณอยากได้นะครับนะเป็นตู้เพิ่มเรทแบบรวมมิตรมากกว่านะครับนะเรียกว่าอย่างนั้นแต่ว่าไม่เปิดให้ดูนะก็มันรวมหลายตัวแหละดูจาก teaser ที่มันขึ้นมานะครับนะ ก็ตู้ ยูเรียนะครับก็ยังอยู่ดีนะครับแต่ก็เตรียมจะไปแล้วครับแล้วก็ตู้ใหม่นะครับตู้สัตว์เลี้ยงครับ เลเบียใช่ไหมผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับตู้เก่าสัตว์เลี้ยงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ นี่ครับที่เหลือนี่ก็เตรียมเพชรมาเพื่อจะเปิด ตู้แพทริเซียนะครับดองไว้ครับจากกิจกรรม หลายๆกิจกรรมนะครับที่ผ่านมานะครับ <laughs> แล้วก็ผ่านไป <laughs> สะสมแล้วก็ตะลุยด่านไปด้วยนะครับจนได้ออกมาเนี่ยครับประมาณ 22,190 เศษ8หน่วยนับไปเนี่ยนะครับ โอเค ไปเลยในเขาเรียก10 โลแรกนะครับประเดิมไปก่อน ขาวจั๊วะนะครับไม่มีอะไรเลย นะ ผมพยายามจะข้ามไปแล้วกันนะคงไม่ต้องหวังอะไรเดี๋ยวถ้า3ดาวมันโผล่มันก็โผล่มาเองนะ ไป โลที่2นะครับนะเรียกว่าโลที่20นะครับนะ ต่อไป ขาวอีกเหมือนเดิม ข้ามไปนะครับนะ ระหว่างนี้มันต้องมาอะไรบ้างนะ โลที่30โอ้มา สวย ดูฉากนะดูฉากเพลินๆ เดี๋ยวนับก่อน21 22 23 24 25 26มาประมาณ26นะครับนะ
マルルです。
ตอนนี้
バルキリー部見習い
เอมิเลียโนละเพิ่มมาเอมิเลียเบิลมาเอมิเลียเบิลอีกแล้ว
天魔術部。バルキリー部見習い、バルキリー部見習い、アメリア見参っす。早く一人前になるために。
อะไรเนี่ย มา เอ้า
ユリアだ。一応ポールボスクの漁師だ。
อีกแล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ
ここでは貴公の命令に従おう。
เอ้ย รอบที่แล้วแม่งก็นายุตะหลงตู้มารอบนี้ยูเลียยังจะหลงตู้มาอีกเหรอวะเนี่ย
さあ、貴公の望みを聞こうか。
โอ้โห
僕はエマ。
โอ้ย เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเว้ย แล้วยูเลียกูก็5ดาวซะแล้วด้วย เอามาทำอะไร เอามาแลกแล้วกันละมั้ง เอามาเทรดนะ อะไรครับนี่ โอ้แล้วทีนี้น้องจะไปอยู่ตรงไหนแล้ววะ ไปอยู่ก้นตู้หรือโต๊ะ บนตู้วะเนี่ย โอ้ ไปต่อ ขาว แล้วมาแค่2ตัวเองนะ กดข้ามไปเลยแล้วกัน อัญเชิญต่อ ขาวเกิน
悪しき者は。
หมดกัน ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ไปต่อแล้ว จังหวะนี้ต้องไปต่ออย่างเดียวแล้ว หยุดไม่ได้แล้ว เหลืออีกหมื่นเท่าไหร่อะ กด รีบกดไป เอ้ย ไม่มาครับ กดข้ามอีกเหมือนเดิมนะครับ มาเสร็จ 3ดาว2ตัว กดข้ามไปเลย
戦慄の
นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ 13,000 แล้ว กดไปต่อ หลับหูหลับตา ยังไงก็ได้ชัวร์ๆแล้วนะครับ ถ้าออกมาก็คือได้ชัวร์ๆแล้ว เขาเรียกว่าการันตี เก็บการันตีกันทีเดียว
熊神
ยังไม่มาอีกแล้วเนี่ย
族の
จะลึกไปไหนเนี่ย นี่ ดื้อจริงเลย ทำไมดื้ออย่างนี้ โอ้แล้วรอบนี้มาแค่ตัวเดียวด้วยนะไอ้2 ดาว
悪しき者は。
อีก10,000จัดไป ต้องมาแล้วล่ะ เหมือนต้องให้แบบต้องให้ขู่ใช่ไหม อะไรประมาณนั้นถึงจะมานะ โอเคไม่แย่ครับมาชัวร์ๆแล้วแพทริเซียชัวร์ๆนะครับหลังจาก
バルキリー部見習い、
<laughs> ยูเรียมาขั้น
見ないでください。
<laughs> ชัดเจน นะครับนะ
あんまりジロジロ見たら規律違反で連行しますよ。
ชุดว่ายน้ำนะครับนะ
見ないでくださいったら。
ปลาดาว มันจะปลาเต่าต่อ แพทริเซียซัมเมอร์นะครับนะโอเคสำเร็จนะครับผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวต่อไปผมจะไปลุยตู้สัตว์เลี้ยงต่อนะครับเพราะว่าเพชรน่าจะเหลือแต่หวังว่า มันก็น่าจะ ก็หวังว่าให้มันเหลือๆหน่อยอ่ะให้มันเหลือเผื่อตู้หน้าหน่อยนะครับนะเป็นไปได้นะ ก็เดี๋ยวเปิดต่อเลย เรียกว่า ก็มันมีอยู่ 8,000 เนี่ยแหละก็ใช้มัน ก็ขอให้ได้ก่อนหวังแค่นั้นแหละครับนะ โอ้โห แมวไม่มานะครับมาอันนี้คือแมวต้องโผล่นะครับถึงจะได้เขาเรียกว่าไงตัว เขาเรียกไง ตัวแรนะครับนะ ไม่เรียกว่าแรดิเรียกว่า SSR ใช่ไหมแมวไม่มา ข้ามเลยแล้วกัน โอเคได้ SR มา3โอ้ยตัวใหม่ด้วย โอเคมาน้ำใหม่ปูเฉฉวนใช่ไหมผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับนะ2ตัว skill ดูคร่าวๆนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มพลังป้องกันบ้างโจมตีบ้าง โอเคต้องมาแล้วมั้ง นั่นไงแหมพูดทักปุ๊บมาปั๊บ เหมือนสั่งได้นะครับนะเรียกว่า คลิปนี้ผมว่าสำเร็จแล้วผมได้ครบนะได้ครบแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะออกหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยมันมีหลุด rate ไหมเนี่ย สำหรับตู้สัตว์เลี้ยงเนี่ยปกติไม่เคยเจอหลุด rate นะโอเคอุ้ยไอ้ควางผมยังไม่ได้ หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม โอเคไม่หลุด โชคดีไปเว้ย โอ้ยปาดเหงื่อเลย อย่างน้อยก็สำเร็จนะ สำเร็จแล้วนะครับสำหรับ gacha ตู้ใหม่นะครับทั้ง2ตู้เลยไม่ว่าจะเป็นแพทริเซียกับ ลีเบียนะครับนะเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอามาใส่กับตัวอะไรนะครับเป็นธาตุพืชแต่ว่าแพทริเซียมันเป็นตัวแดงใช่ไหมไม่น่าจะใส่กันได้นะครับนะ แย่หน่อยนะครับนะแพทริเซียเป็นตัวแดง อาจจะไม่ใช่กับตัวนี้ก็ได้ นะครับนะ
夕方ね、お肌のケアをし。
ก็
ここで提示されたミッションをこなすことで
หมดแล้ว ไม่มีอะไรมั้งคลิปนี้นะครับนะส่วนใหญ่หลักๆก็คือการมาเปิด
報酬が受け取れますわ。
さあ、
gacha นั่นแหละครับไม่ได้มีอะไรครับสำหรับ
余計な褒め言葉なら結構よ。
ตัวละครใหม่
私が何よりも美しいことは事実
นะครับนะแล้วก็จะมี น้องอะไรนะมารุรุนะที่เป็นต้องเล่นกิจกรรมก่อนนะแต่ว่าผม
だもの。
ยังเล่นไม่ถึงไหนมั้ง นะแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าทุกท่านคงชอบนะก็ถึงเวลาสมควรนะครับนะ วันนี้มาแค่นี้นะครับกับผม MidtionG ครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกดไลค์กดไลค์นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับนำมาลงมือค่ะไปก่อนครับลาไปเลยช่วงนี้อากาศร้อนๆก็ระวังด้วยครับจะทำอะไรระวังเรื่อง อุบัติเหตุด้วยครับกับผม MidtionG ครับกราบสวัสดีครับ